ครับผมมาติ๊กต่อเลยนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะมาหาสาเหตุที่ หน้าคอนโซลวีโก้ฝั่งคนนั่งมีเสียงดังก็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 นะครับ ก็คือตรงเนี้ยมาจากข้างหน้าตรงเนี้ยนะครับมันไม่มีฟองน้ำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันสะเทือนทำให้เกิดการสะเทือนเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับนี่คือตัว ครอบกระจกด้านหน้า นะครับที่อยู่ตรงปลายกระจกนะครับ ตัวยางเนี่ยมันเริ่มแข็ง นะครับก็วิธีการแก้ก็คือจริงๆแล้วต้องน่าจะเปลี่ยนยางตัวนี้แล้วก็หาฟองน้ำ มาลองนะครับ หาฟองน้ำมาลองในช่องพวกนี้ ทั้งหลายหมู่นี้ที่มันจะไปสะเทือนกับตัวถังนะครับ เวลารถสะเทือนมันก็จะไปทำให้เกิดการสั่นสะเทือน ที่ตัวถังนะครับหาฟองน้ำมาลองไว้แล้วก็ตัวนี้ถ้าเปลี่ยนได้ก็ ให้เปลี่ยนใหม่ครับผมมันจะมียาง เป็นยางอีกชิ้นหนึ่งแยกออกมาตอนนี้ผมแข็งมากแล้วรถผม10 กว่าปีแล้ว ครับผมแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆรับทราบนะครับเสียงสะเทือน ที่หน้ารถฝั่งซ้ายนะครับก็วิธีการแก้ไขถอดตัวนี้ออกมาหาฟองน้ำรอง ตามร่อง เพื่อลดการสะเทือน นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่นะครับไหนๆถอดมาแล้วก็แยงรูน้ำทิ้งตรงนี้ ให้มันโล่งไปนะครับสังเกตตัวนี้ตัน เห็นไหมฮะตัน น้ำไม่ไหล แยงให้ ลงไป เศษเล็กๆจะได้ออกได้นะครับ เพื่อนสมาชิก วีโก้